สวัสดีครับ ผมเลเชสิตนะครับ จากทีมงาน pos pos dot co นะครับ ก็ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้พาพวกเราเนี่ยทำการสร้างตัวฐานข้อมูลบน Odoo ไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่ามาดูกันเรื่องของเรื่องของเอกสารนะครับ ก็คือเขาเรียก tutorial บทการเรียนรู้ ซึ่งทางเว็บไซต์ Odoo เองเนี่ยก็จะมีเหมือนกับ คู่มือนะครับให้เราไว้ศึกษาไว้อ่านอยู่แหละนะครับ ก็รวมถึงการเปลี่ยนภาษาบน Odoo ด้วยนะครับ ก็เอาละ Odoo เนี่ยบางคนเปิดมาเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดบางคนอาจจะอ่านแล้วงงอ่ะในบริบทแบบไทยเนี่ยนะครับ เพราะบางทีมันก็แปลแบบเหมือน Google Translate เลยก็จะงง เราจะเปลี่ยนภาษายังไงนะครับ ก็อย่างแรกก่อน สมมติเราอยู่ odoo dot com ใช่ไหมครับ ให้เรา scroll มาที่ด้านล่างสุดเลยครับ ที่ด้านล่างสุดจะนะครับ จะมีตรงส่วนนี้ครับที่ให้เราเลือกภาษาได้นะครับ เราก็เลือกภาษาที่เราอยากจะให้มาแสดง มันก็จะทำการเขาเรียกว่าเปลี่ยนลิงก์ไปนั่นเองนะครับ ในเคสนี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมอชอบที่จะใช้ภาษาอังกฤษมากกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เข้าใจง่ายนะครับ แต่ว่าบางทีเราต้องการจะ present ให้กับทางลูกค้าฟังเนี่ยก็ค่อยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ คราวนี้ถัดมาคือสมมุติเราอยากจะเริ่มต้นหัดใช้ Odoo เนี่ยเราสามารถจะไปดูว่าพวกวิดีโอสไลด์นะครับ tutorial ของทาง Odoo ได้จากที่ไหนนะครับ ก็ด้านล่างเหมือนกันครับ ให้ scroll ที่ด้านล่างสุดเลยครับ ในเคสนี้เนี่ยก็จะมี part ที่ชื่อว่า tutorial นะครับ แล้วก็ document ให้เลือกคำว่า tutorial ครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะทำการวิ่งเข้ามาสู่หน้านี้นะครับที่ knowledge is super power ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเหมือนกับเป็น dashboard ที่บอกว่าเอเราอ่ะมีการดูวิดีโอ เรามีการทำ quiz นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนกับแบบฝึกหัดนะครับ มี exam เราทำตอนท้ายบทนะครับ ไปแล้วกี่หัวข้อ ซึ่งเอาล่ะ สมมุติเราจะเริ่มจากการศึกษาวิดีโอก่อน เราจะเริ่มยังไงล่ะนะครับ ก็กดเข้าไปนี้เลยครับปุ๊บนะครับ อพอเรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับคอร์สนะครับ ให้เราอะนะครับ ศึกษาแล้วก็ไล่ตามลำดับเลยนะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการสร้างตัว Odoo Database ซึ่งผมก็มีพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็พวกปุ่มต่างๆนะครับ ว่าใน Odoo มีเมนูอะไรบ้างก็คือ Navigate in Odoo เมื่อเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับให้เรานะทำ quiz นะครับ ก็คือแบบฝึกหัดท้ายบท แล้วก็ทำเราก็จะมีสกอร์นะครับ score score ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น exam อย่างง่ายนะครับ มันก็จะมี exam แล้วก็ tutorial ที่เขาเรียกว่า advanced เข้ามาอีก แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ยสามารถจะเป็น tutorial ที่สำหรับ for enterprise นะครับ ไม่ใช่เป็น for community นะครับ ก็จะเป็น tutorial ที่เขาเรียกว่าไม่ได้ เชิง developer จ๋าจะเป็นเชิงฝั่ง user แต่ว่าผมเชื่อว่าในช่วงแรกเนี่ยเราก็อาจจะใช้ตรงนี้เนี่ยนะครับดูแล้วก็ศึกษาเข้าใจก่อน ผมจะลองอเขาเรียกว่า ง่ายๆกันนะครับ อย่างเช่นตัว Furniture Store อันนี้ก็จะเป็นการยกเคสของ Business Flow ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะเขาเรียกว่าติดตั้งระบบ อี อาร์ พี หรือ Odoo เนี่ยนะครับใช้กับร้านค้าเฟอร์นิเจอร์ขนาดเล็กนะครับที่อาจจะไม่ต้องการที่จะสต็อกสินค้า คือถ้าเกิดลูกค้ามีความสนใจจะซื้อ ก็ทำการ purchase ไปยังทางผู้ผลิตนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าทีมงานในการประสานงานกับผู้ผลิตนะครับรับสินค้ามาก็มีการ ship ไปหาลูกค้า มีการทำระบบ พวกเกี่ยวกับระบบบัญชีนะครับ ก็คือทาง Account ก็มีการตรวจสอบการโอนเงิน การชำระเงิน มีการออกใบเสร็จ พวกนี้มันก็จะทำการไล่ flow ให้ดูนะครับ ผมจะลองกดเข้าไปดูนะครับ จะได้เห็นภาพว่ามันจะพูดยังไงนะครับ ก็จะเป็นน้องคนนี้นะครับ น้องคนนี้อธิบายดีมากนะครับ น่ารักและเก่งด้วยนะนะครับ ก็จะมีสอนนั่นนะพวกระบบ ซี อาร์ เอ็ม นะครับ แล้วก็มีอธิบายเรื่องของ flow นะครับ อ่า นี่นะครับ ผมจะให้ดูรูป flow ของเขา อ่า นี่ อันเนี้ยเขาจะอธิบาย flow ว่าในเคสนี้เนี่ยนะเริ่มจาก marketing marketing เนี่ยอาจจะมาจากเขาเรียกว่าลูกค้ามาที่ front store หรืออาจจะผ่านทาง e-commerce หรือผ่านช่องทางอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่ามีการขายขึ้นมา ซึ่งในเคสนี้มันก็จะวิ่งไปทางทีมเซลล์ทีมเซลล์ก็ทำการแจ้งมายังทีมผู้ผลิตเพื่อทำการ purchase สินค้า แล้วก็ทำการนำเข้าสินค้ามายังระบบคงคลัง ก่อนที่ทำการส่งนะครับ แล้วก็เก็บเงินลูกค้าผ่านกระบวนการ accounting นะครับทีม โอเค คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ ในคลิปนี้ก็พวกเราได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวเรื่องของการเปลี่ยนภาษานะครับบน Odoo แล้วก็เรียนรู้ว่าคู่มือนะครับ Tutorial Odoo เนี่ยเข้าดูจากที่ไหนนะครับ โอเค ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ